คลองหน้าบ้านนะคะเนี่ยคลองหน้าบ้านคลองเก็บน้ำขุดสระไว้ติดกับติดถนน แล้วก็ฝั่งนู้นก็จะเป็นคลองชลประทานที่เขาปล่อยน้ำมาจากเขื่อนปราณบุรี แล้วเราก็จะมาปล่อยลงเนี้ยลงบ่อ บ่อหน้าบ้านนี่ค่ะ แล้วก็จะเป็นคลองเข้าไปถึงหลังบ้านหลังสวน แล้วก็จะมีบ่ออีกบ่อหนึ่งไว้เก็บปลูกข้าวโพด อันนี้เขาปล่อยน้ำมาได้สองวันนี่น้ำล้นจนถึงตลิ่งแล้วค่ะนี่ ตลิ่งข้างบ้าน เนี่ยค่ะ เป็นบ่อเก็บน้ำในบ่อนี้เราก็เลี้ยงปลานิลไว้กิน เนี่ยค่ะ เยอะค่ะน้ำ เพราะว่าเขื่อนเขาจะปล่อยน้ำมาทุกเดือน ปล่อยมาทีก็สองสามวันแล้วเราก็จะเก็บน้ำไว้ใช้ค่ะ ไว้ปลูกผักปลูก ไว้ใช้ในสวน เนี่ยค่ะ ปลูกข้าวโพด น้ำเยอะค่ะ เวลาเขาปล่อยมาก็สามสี่วัน เราก็เก็บไปได้เยอะ อันนี้คือมะเขือข้างบ้านนะคะเนี่ย ใบแมงลักปลูกไว้ติดกำแพงบ้านเลยค่ะ บ่อปลานิลข้างบ้าน อันนี้มะพร้าวน้ำหอมค่ะเนี่ย มะพร้าวน้ำหอมปลูกไว้ใกล้ใกล้ๆคลอง มีกินตลอดทั้งปีค่ะ
กรีนโอ๊ก ผักสลัดกรีนโอ๊ก
ดินก็ต้องซื้อ
ดินกะถุงละสี่ร้อยพู้นแหล้ว รวมค่าส่งก็ห้าร้อย
เออ ถุงหนึ่งสี่ร้อยห้าร้อย
แต่ก็เพาะได้ประมาณเกือบสามพันถึงสี่พันต้นอยู่
กำไรอะ ไม่มีกำไรกิน
กำไรก็อยู่กิน
<laughs> กำไรกินอย่างเดียว <laughs> ทำแค่สนุกสนุก อยู่บ้านสวนก็เป็นอย่างนี้แหละ ปลูกทุกอย่างไว้กินเอง
ได้กินผัก
เหลือก็ขาย
กินผักแซ่บแค่สี่ต้น
ปลอดสาร
แปดสิบกว่าบาทล่ะ ราคาขึ้นบักอย่างสูง
อันนี้ได้กินตลอดปี
อืม
หน้าแล้งหน้าฝนหน้าหนาวไม่มี ไม่มีขาด
ใช่ถาดแม่อื้อหู้แม่ไปไหน
ของเจ้าหั่นแหละ เลยเอามาใส่ นี่เราจะเอาดินใส่ในถาด อันนี้ก็เป็นต้นอ่อนผักนี่ผักสลัดกรีน
อ๋อ
อันนี้
เป็นต้นอ่อน
อ๋ออันนี้ red นี่ตัวนี้ red red oak อันนี้ green oak นี่
อืม อืม
ต้นอ่อน
นี่ค่ะ คนเพาะให้กิน <laughs> คนเพาะให้กิน
ปลูกเดือน
ขึ้นจาก ขึ้นจากบ่อกุ้งแล้วก็มาเพาะสลัดต่อ
ปลูกเดือนนี้ ไปใส่เดือนหนาวมันก็ต้นโตงามสวย ปลูกให้ใช่ช่วงฤดูหนาว ซื้อลงบ่
ต้นนี้ก็เริ่มสุกอีกแล้ว ลูกเบ้อเร่อเลย ต้นนี้ก็สุกแล้ว เมื่อวานนี้ก็เก็บมานะวันนี้ อันนี้ก็กล้วยน้ำว้าเตี้ย ปีปีใหญ่ใหญ่ เครือก็ใหญ่ หวีก็ใหญ่ อันนี้มะพร้าวน้ำหอมนะเนี่ย ยังไม่ถึงสามปีเลย สองปีกว่า ออกลูกให้กินแล้ว มะพร้าวน้ำหอม ต้นข้างหลังนั้นได้กินแล้ว ปลูกใกล้ๆคลอง ตัดตั้งแต่อยู่ข้างล่างเหมือนกัน ลูกมันดกดก อันนี้เป็นชะอม มะพร้าวน้ำหอม ไม่ได้ซื้อค่ะได้กินตลอดเลย ใส่ปุ๋ยคอก ปุ๋ยหมัก ต้นนี้ไม่กี่วันก็ได้กินแล้วนี่ ออกลูกติดดินเลย มะละกอต้นนี้ก็ลูกเหลืองแล้ว เมื่อวานนี้ร่วงไปสองลูกมันสุก ลูกนี้ก็น่าจะแก่แล้ว เริ่มเหลืองแล้ว ฝั่งนี้เป็นคลองน้ำนะเนี่ย ตรงนี้เป็นคลองน้ำเนี่ย คลองน้ำ อันนี้แปลงผัก หลังครัว ไม่ใช่แปลงผัก แปลงพริก เปิดประตูครัวออกมาได้กินเลย อันนี้มะกรูดเพาะเม็ดนะคะนี่ขึ้นแล้ว เพาะเม็ดใส่กระถางไว้หลังบ้าน ไข่ไก่ค่ะ ไซส์ใหญ่นี่ร้อยยี่สิบ ไซส์เล็กร้อยเดียว ไข่ไก่ออร์แกนิก กินทั้งกล้วยกินทั้งข้าวโพด เก็บไข่แล้วบ่ กินทั้งกล้วยกินทั้งข้าวโพด มะละกอต้นนั้นก็สุกแล้ว มะละกอต้นนี้มันดกจริงๆนะสองปีแล้วยังไม่หมดลูกเลยดูสิมันยังออกตลอดเลย ต้นนี้สุกแล้ว เป็นอาหารของไก่อีกแล้ว อินทผลัมต้นนี้งามงาม มะละกอต้นนี้มันโค่นนะมันโค่นตั้งแต่ปีที่แล้ว แต่ว่ารากมันยังอยู่มันก็เลยยังไม่ตายมันยังออกลูกลูกใหญ่ใหญ่อยู่นี่ เนี่ยลูกใหญ่มากเลย ต้นมันโค่นแล้วนะ เล็บมือนาง กล้วยเล็บมือนาง มีคนสนใจหน่อกล้วยเล็บมือนาง แต่ไม่ซุ้มไม่คุ้มค่าส่ง หน่อละยี่สิบห้าบาท ค่าส่งแพงกว่า ค่าส่งแพง ปลูกไม่ถึงปีได้กิน ปีเดียวนี่กินไม่หวาดไม่ไหวอ่ะมัน แตกหน่อออก เยอะ ต้นนี้ก็ลูกใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย มะละกอพวกนี้สั่งพันธุ์สั่งเมล็ดพันธุ์มาปลูก ปลูกตั้งแต่ปีที่แล้ว ทีนี้มันมีเม็ด เอาเม็ดมันมากินแล้วก็เอามาหว่าน หว่านไว้ในสวนแล้วมันก็ขึ้น ปีเดียวก็ได้กินอีก มะละกอซื้อพันธุ์ทีเดียว ซื้อพันธุ์รอบแรกแล้วรอบต่อไปเราก็ไม่ต้องซื้อแล้ว กล้วยเล็บมือนางนี่ออกเครือเป็นสิบเครือนะ ขายทีละสี่ห้าเครือเวลาตัด ตัดลงมา เล็บมือนางนี่ได้ขายทั้งปีนะคะ ออกปีตลอด สุกตลอด อันนี้คือผักกุยช่าย กุยช่ายที่เราเอาดอกมันมาผัดกินนะคะ ที่เป็นดอกเล็กๆ ดอกกุยช่าย อันนี้มันยังไม่ออกดอก สวยนะกล้วยเล็บมือนางนี่สวยสวย ไข่ไก่ค่ะ ไข่ไก่ เลี้ยงไก่ไว้กินไข่ค่ะ น้องอยากกินไข่เหรอ
ก็นี่แหละตอนเมื่อคืนเบิดละ เอาไป เอาไปลาดเลย
มือละหกแผง แล้วเป็นหนาวหนาว ไปอาบน้ำแล้วนอน